ปกติแล้วในภาวะวิกฤตทางการเมืองจะมีพรกฉุกเฉินขึ้นมาใช้และจะมีกฎอัยการศึกแต่ในบริบทของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราเห็น3เหตุการณ์ครับที่มีการใช้พรกฉุกเฉินมาบริหารจัดการนั่นคือปล้นปืนที่ภาคใต้ และเหตุการณ์สถานการณ์โควิดที่กัดกินคนไทยกันทั้งประเทศและมาถึงปัจจุบันครับมหาอุทกภัยใหม่กับพรกฉุกเฉินครับ
ต้องบอกว่ามีการใช้พรกฉุกเฉินเมื่อ 20 กรกฎาคม 2548 ในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตร
ครับ
ชื่อทางการตอนนั้นเลยเนี่ย พระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 นี่
ครับ พรกสามารถออกมาได้ นะครับโดยไม่ต้องผ่านสภา
ครับ
และค่อยเสนอสภาให้พิจารณาภายหลังก็ได้
เนี่ย
นะครับพรกฉุกเฉินชื่อมันชัดเจนอยู่แล้ว
มันฉุกเฉิน
เป็นกฎหมายที่ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินครับ
ครับ
เพื่อให้อำนาจของฝ่ายบริหารน่ะ มาจัดการแก้ปัญหาของประเทศครับ
ตอนนั้นวัตถุประสงค์หลักก็คือรับมือสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังเกิดเหตุการณ์ กรกฎาคมตอน
ใช่
48 จริงๆ
อันนั้น
มันเริ่มจุดปะทุตอน 4 กรกฎาคม 47 ก็คือการปล้นปืนและปัญหามันมีการขยายอย่างต่อเนื่องรูปแบบการใช้ประกาศพื้นที่ที่สถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง
ใช่ ครับ
นะเพื่อแก้ปัญหาโดยอาศัยอำนาจตามพรกฉุกเฉินได้คราวละไม่เกิน3 เดือนแล้วก็สามารถต่อได้เรื่อยๆนะ
ที่ภาคใต้นะ
3 จังหวัด
ต่อไปทั้งหมดเท่าไหร่ผมจำได้ 70-80 กว่าครั้งอ่ะ
เนี่ย 81 ครั้ง เนี่ยร่วมระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ย20 ปีแล้ว
20 ปีครับ
ก็48จน6 68แล้วไงก็20 ปีแล้วไง
ยังไม่สามารถดับไฟความสงบเรียบร้อยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ถูกต้อง
ตอนนี้ มาเรื่องของพรกฉุกเฉินอีกชุดหนึ่งพี่วี ชุดนั้นน่ะ
มันมีด้วยตอน53ไงปี53 ก็ใช่
ควบคุมเนี่ยเห็นไหมเสื้อแดง
ครับ
อันนี้สถานการณ์ทางการเมืองเห็นไหม
ครับ
และมาใช้ชุดใหญ่ ที่เราเห็นกันก็คือปัญหาโควิดปี 63
โควิดเมื่อ 2563 ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศนะ ตอนเมื่อกี้48เฉพาะ3 จังหวัด
เฉพาะ 3จังหวัด
และก็ล่าสุดนี่ท่านนายกอนุทินคือเฉพาะจังหวัดสงขลานะถึงวันที่25 กุมภาพันธ์ปี 69 ใช่ไหม
ครับ
ตอนโควิดเนี่ยถือว่ารุนแรงที่สุดเพราะ ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ
พี่วีอีกทีสิ
ทำไม
พรกฉุกเฉินเพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่จังหวัดสงขลา อยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีจนถึงเดือนเท่าไหร่
25 กุมภาพันธ์ 2569
เพราะฉะนั้นในกระบวนการจัดการ
ครับ
ว่าด้วยเรื่องน้ำท่วม จะอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีครับเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ ตอนที่เรื่องของโควิดยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็คล้ายๆนะวันนี้ก็คือว่าโอนอำนาจ ของรัฐมนตรีตามกฎหมายต่างๆเนี่ยเกือบที่40
ครับ
ฉบับ โอนมาอยู่ในมือของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ตอนนั้น
ในการดูแล
แม้แต่การควบคุมโรค
ครับ
แม้แต่
การเคลื่อนย้าย
การเคลื่อนย้าย
นี่
แม้แต่อำนาจบางประการในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ใช้ไม่ได้ก็มาอยู่ในมือนายกหมดเลย
พระราชบัญญัติคนเข้าเมืองควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิง จราจรทางบกเนี่ย การแพทย์ฉุกเฉินโอ้ย
โอ้มาอยู่ในมือนี้หมดนะครับ
เยอะแยะหมด 40 ฉบับ
พระราชบัญญัติองค์การเภสัชกรรมพระราชบัญญัติจัดสรรคลื่นความถี่พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ามาอยู่ในมือของพลก.ฉบับนี้ที่นายกรัฐมนตรีกำกับดูแลและสั่งการครับ
ครับ มายุคของคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเขาได้โอนอำนาจรัฐมนตรี มาอยู่ในมือของนายกเนี่ย38 ฉบับ นี่บริหารอุทกภัยหาดใหญ่เพื่อให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากขึ้น
เอาอำนาจอะไรบ้างเอายกตัวอย่างอำนาจเรื่องการบริหารจัดการว่าด้วยเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ก็มาอยู่ในมือนายก เอาพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง พระราชบัญญัติบริหารจัดการคนต่างด้าว
ครับ
พระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย เห็นไหมฮะพระราชบัญญัติการจราจรทางบก เอาทุกอย่างไปอยู่ในมือนายกรัฐมนตรีเพื่อบริหารจัดการครับ
คำถามคือสาเหตุอะไรทำไมต้องใช้พรกฉุกเฉินผมว่าอาจารย์ปณิธานเนี่ยอธิบายโดยสรุป4ข้อได้อย่างน่าสนใจและรู้เลยว่า เหตุการณ์แบบไหนถึงต้องใช้พรกฉุกเฉินอันแรกเลยคุ้มครองเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติไม่ต้องถูกฟ้องร้อง เพราะมีมาตรการคุ้มครองสูงสุดเช่น หากประเมินสถานการณ์ผิดพลาด ล่าช้ามีคนเสียชีวิตก็ไม่ถือเป็นความผิดหรือฟ้องร้องเอาผิดไม่ได้นี่คุ้มครองเจ้าหน้าที่
นี่ เรื่องหนึ่ง
ครับ
ดูแลผู้ปฏิบัติงาน
ถูกต้อง
ไม่ให้ถูกฟ้อง ต่อมาพรกฉุกเฉินเนี่ย เมื่อประกาศใช้จะสามารถดึงเอางบฉุกเฉิน ในหน่วยงานต่างๆรวมถึงสำนักนายกรัฐมนตรีและงบกลางออกมาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้เลยโยกปรับใช้
<laughs> พอไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตไม่เข้าฉุกเฉินไง
ใช่
โอนมาใช้เนี่ยเขามีคนฟ้องแต่ถ้าใช้ไอ้อิงตามพรบฉุกเฉินเนี่ยไม่ได้ได้เลยทำได้เลยอันที่3ไม่ต้องทำแผนเสนอสภาก่อนเพราะหากใช้พรบความมั่นคง
เข้าเลย ใช่ ได้เลย
นะต้องเสนอแผนต่อสภาหรือหากใช้พรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเรามีอยู่แล้วนะ ก็ต้องทำแผนก่อนถึงจะเบิกงบได้แต่พรบฉุกเฉินเนี่ยเบิกมาก่อนไม่ต้องทำแผน
พรกฉุกเฉินใช้ได้เลยครับ
ไม่ต้องเสนอสภาอันที่4ที่สำคัญพรกฉุกเฉินเนี่ยมีอำนาจควบคุมสื่อได้ทุกประเภทป้องกันข่าวลือ fake news หรือการโจมตีรัฐบาลอย่างไม่เป็นธรรมเพราะในช่วงฉุกเฉินหรือช่วงมหาอุทกภัยที่อาจจะเห็นเลยว่ามันมาพร้อมกับ fake news ข่าวลือต่างๆหลอกลวงตามมาเยอะเพราะฉะนั้นพรกนี้ช่วยได้ครับ
มาดู เมื่อออกไปแล้วพรก.เนี่ยมันมีดีอะไร ทำไมถึงต้องงัดออกมาเป็นอาวุธหลักในการสู้กับวิกฤตน้ำครับ
ครับนี่ไงยังนั่นแหละฮะสปกช.ตั้งมาแล้วครับ
ตั้งศูนย์นี้แล้ว
นั่นแหละ
อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยสบกช.
สบกช.จะทำหน้าที่เรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับดูแลสั่งการและตั้งโครงสร้างการทำงานได้เลยตอนนี้ให้ผู้บัญชาการ ทหารสูงสุด
ครับ
เป็นผู้นำ
ต้องบอกว่าสบกช.เนี่ยย้อนกลับไปตอนสอช.โมเดลสอช.ยุคที่เรื่องของแก้ปัญหาเรื่องชุมนุมของเสื้อแดงตอนนั
ตอนนั้น้
นท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ย
ผ อ.คือใคร
สอช.เนี่ยสุเทพ
สุเทพเทือกสุบรรณเป็นผอ.สอช.
ครับ
โดยมีหัวหน้าผู้รับผิดชอบสถานการณ์ฉุกเฉิน
ครับ
ตอนนี้สปกช.
นายก
นะครับ ตั้งขึ้นใครพี่วีผบ.ทสส
ครับ
ปัญหาคือเขาจะสั่งการการเมืองได้ไหม
คือตอนท่านรองสุเทพเนี่ยเขาสั่งตอนนั้นดูเหมือนว่าเบ็ดเสร็จนะค่อนข้างชัดเจนนะผิดถูกอีกเรื่องหนึ่งแต่รู้สึกว่าบัญชาการชัดเจน
สั่งฝ่ายการเมือง ได้หมดไง ใช่ ชัดเจนครับ
แต่ครั้งนี้มีเรื่องของบัญชาการส่วนหน้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยท่านรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพลเอกณัฐพลนาควานิชและก็ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนี่เป็น
นี่
บัญชาการส่วนหน้า
ได้มอบหมายจากนายกให้เป็นผู้บัญชาการส่วนหน้าปฏิบัติหน้าที่ข้างหน้าเดินเผชิญเหตุอยู่ที่จังหวัดสงขลา
ครับ ครับ
นะครับ แต่ทั้งสามท่านไม่มีอำนาจหน้าที่ในพรกฉุกเฉินที่ประกาศครับ
เพราะพรกฉุกเฉินเนี่ยอำนาจเนี่ยของทั้งสามท่านเนี่ยอยู่ที่นายกหมดแล้ว
ใช่อยู่ที่กปช.ไงตามพรบปัญหาคือจะใช้อำนาจตามกฎหมายเนี่ยไปจัดการแก้ปัญหานี้ยังไง
ครับ
มาดู อำนาจการบริหารในสภาวะฉุกเฉินของสองนายก
ที่แบบ สองนายกแต่ว่า ดึงกฎหมายมาเนี่ยมีทั้งสมัยรัฐมนตรีท่านนายกประยุทธ์และท่านนายกอนุทินมีกฎหมายอะไรบ้างที่เหมือนกันดึงมาเหมือนกันอยู่ในนายก
นี่ ซ้ำซ้อนกันหลายเรื่องนะพรบเดินเรือในน่านน้ำการเดินอากาศการเนรเทศการแพทย์ฉุกเฉินการรักษาความมั่นคงทางด้านไซเบอร์
เนี่ยที่ซ้ำเนี่ย ไอ้นี่เหมือนกันเลยสองยุคเหมือนกันเลย
พรบสาธารณสุขพรบแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจการปกครองสู่ท้องถิ่น
อันนี้ยึดมาเหมือนกัน
พรบคนเข้าเมืองพรบควบคุมเชื้อเพลิง
ครับ ครับ
พรบควบคุมยุทธภัณฑ์เครื่องมือแพทย์การจราจรทางบกคล้ายกันเหมือนกันเลยครับ
อันนี้เหมือนกันอันนี้ที่เหมือนกัน
นี่เหมือนกัน
กฎหมายของรัฐมนตรีที่นายกดึงมาดูแลเองตามพรกฉุกเฉินในสองยุคที่เหมือนกัน
รวมถึงพรบโรคติดต่อ
ใช่ครับ
ต่อมา
ที่มีความต่างแล้วกัน
มีความต่างกัน
ไม่เหมือนกัน มีเฉพาะในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปี63
มีพรบเชื้อโรคและพิษจากสัตว์
มี
มีพรบสถานบริการ มีพรบสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ
ครับ
มีพรบสิทธิบัตรมีพรบอ้อยน้ำตาล
ครับ
มีพรบอาวุธเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดและเครื่องเทียบอาวุธนี่
ไอ้นี้คือ6กฎหมาย6พรบที่มีเฉพาะพลเอกประยุทธ์แต่
ควบคุมไม่หมด ยุคโควิด
ใน6 เนี้ย ยุคโควิดเนี้ยไม่อยู่ในยุคนี้ แต่ยุคของท่านอนุทินเนี่ย มีการดึงมาใช้แต่ไม่อยู่ในยุคของพลเอกประยุทธ์
คือ
พรกบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าว นะพรกการประมงพรบคุ้มครองแรงงานในงานประมงพรบจัดระเบียบชลประทานและน้ำท่วม
ครับ
พรบแรงงานทางทะเลไอ้นี้
นี่
ไม่ได้ดึงมาเป็นอำนาจนายกสมัยปี 63นี่มีความต่างกัน
ดึงเข้ามาใช้ในปัจจุบันแสดงว่านายกรัฐมนตรีต้องการใช้ เงื่อนไขทางข้อกฎหมายสิ่งเหล่านี้ มาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหา ในภาวะวิกฤตครับ